คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบ <coughs> มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรบุตรเศรษฐีนะครับสำหรับคนที่ตามสูตรของบุตรเศรษฐีนะครับ บุตรเศรษฐีนะครับ เราก่อนอื่นเลยเราก็มาดูในส่วนของสถิติก่อนนะครับ ก่อนอื่นสิ่งใดเลยสำคัญขาดไม่ได้กดติดตามก่อนนะครับ จะได้รู้จะได้เห็นในทุกสูตรของการคำนวณในทุกแง่ทุกมุมของหวยรัฐบาลไทยนะครับ ก็อันนี้พุธที่ สามสิบธันวาคมหกสามนะครับ เรามาดูย้อนหลังนะครับ สามสิบธันวาคมหกสามที่แรมหนึ่งค่ำนะครับในงวดนี้มันออกอะไรออกหกสองแปดใช่ไหมหกสองแปด สองหนึ่งเก้า อ่าที่จับคู่ไว้นะครับ จากตารางสูตรโบราณก็คือหนึ่งเก้านะครับนี่มาตรงๆหนึ่งเก้าต่อมาเรามาดูของอ่าปุสถีของอาทิตย์ที่ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ ต้นปีหกสี่นะครับ ในงวดนี้หลายคนคงจำได้ที่ออกสามเก้าห้า สองเก้าหนึ่งห้าใช่ไหมเราจับคู่ไว้ ห้าหนึ่งออกหนึ่งห้า แล้วก็เลขห้ามาวิ่งข้างบนหนึ่งตัวนะครับ ก็ข้างล่าง มาหนึ่งห้าตรงๆ เออมาหนึ่งห้าโอเคมาตัวกลับ อันนี้มา อันนี้มาหนึ่งเก้าตรงๆ ต่อมา บุตรเศรษฐีวันจันทร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่นะครับ ในงวดนี้ออกอะไรเอ่ย ออกสามศูนย์เจ็ด สองตัวล่างเก้าเจ็ดใช่ปะเราดูซิ จับคู่ไว้เจ็ดศูนย์ ข้าง ข้างบน อ่ะ ข้างล่างออกอะไรเก้าเจ็ดนี่เก้าเจ็ดมาตรงๆ มาทั้งบนทั้งล่างครับ ข้างบนมาตรงข้างล่าง อ่ะ ข้างบนมาตัวกลับ ข้างล่างมาตรงตรงครับ ปังมากแม่ นะครับ เรามาดูของบุตรเศรษฐีวันอังคารที่สิบหกกุมภาพันธ์ครับ เรามาดู สิบหกกุมภาพันธ์ขึ้นหกค่ำ เอ่อ งวดนี้ออกอะไร ออกหกศูนย์สาม สองตัวล่างสามเก้าใช่ปะ หกศูนย์สาม เราดูศูนย์สามก่อน อ่ะ ศูนย์สาม นี่ครับ มาตรงๆ เก้าสามนะ นี่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมีจับคู่ไว้เก้าสามออกสามเก้า แล้วก็หลักร้อย อย่างที่เคยบอกหลายๆครั้งครับ หลักร้อยมักจะอยู่ในวงกลมนะครับ คือเลขหกครับ มาสามตัวบน แล้วก็สองตัวล่างตรงครับ ต่อมาวันจันทร์ที่หนึ่ง วันจันทร์ที่หนึ่งมีนาคมหกสี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ ครับ จันทร์ที่หนึ่งมีนาคมหกสี่นะครับ แรมสี่ค่ำนะครับ ในงวดนี้ออกอะไรออก ห้าสามแปด สองเจ็ดสามใช่ปะ เรามาดูซิมีมาไหม อ่ะ ในงวดนี้มาแต่เลขห้ามาข้างบนหนึ่งตัว เลขเจ็ดมาข้างล่างหนึ่งตัวนะครับ ต่อมาเรามาดูของวันอังคารที่สิบหกมีนาคมสิ ในงวดนี้ออกอะไรออก สี่สองสอง สองตั้งหนึ่งเก้า สี่สองสอง เอ่อ ใน ในส่วนของตัวเลขเบิ้ลนะไม่ได้กันไว้นะครับ สี่สองสอง ก็จะเป็นในส่วนของเลขสองนี่ครับ ดูจากในวงกลมหน้านี้ สอง มาสองตัวบนแล้วก็เลขสี่ สี่สองสอง มาสามตัวครับ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยต้อง ต้อง ต้องใช้การจับประกอบดูกันประกอบกันนะครับนะ ต่อมาในส่วนของสองตัวล่างออกหนึ่งเก้าใช่ไหม หนึ่งเก้า เลขเก้ามาแต่ข้างล่างหนึ่งตัวนะครับ โอเค เรามาดูนะครับ เพราะใน ในบางงวดเราไม่ได้กันในส่วน ส่วนของตัวเลขเบิ้ลให้นะครับนะ โอเค พฤหัสที่หนึ่งเมษายนหกสี่นะครับ แรมห้าค่ำนะครับ เรามาดู ในงวดนี้ออกอะไรออกสองเจ็ดศูนย์ สองตัวล่างศูนย์ห้านะครับ เรามาดูที่จับสองตัวก่อน จับไว้ศูนย์เจ็ดออกเจ็ดศูนย์นะครับ แล้วก็เลขสองนี่หลักร้อยอยู่ในวงกลมที่ผมบอกหลายๆครั้งว่าหลักร้อยมักอยู่ในวงกลมนะครับกลายว่ามาสองตัวอ่าสามตัวบนเลยนะครับสองเจ็ดศูนย์แล้วก็ศูนย์ห้านี่มาตรงๆเลย ปังมากแม่ นะครับต่อมาครับของบุตรเศรษฐีนะครับ วันศุกร์ที่สิบหกเมษายนหกสี่ขึ้นหกค่ำนะครับ ในงวดนี้ออกอะไรออกเจ็ดแปดเจ็ด สองตัวล่างห้าหกใช่ปะเจ็ดแปดเจ็ดเรามาดู <coughs> ดูในที่จับสองตัวก่อนห้าหกนี่ครับ ห้าหกจับมาตรงสองตัวล่างนะครับต่อมาเลขเจ็ดเลขเจ็ดมาแต่ว่าหัวท้ายมาร้อยแล้วก็มาละหน่วยนะครับมาสองตัวก็ดีใจแล้วครับมาตรงๆ ปัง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 นะครับเรามาดูกันต่อนะครับในงวดของเอ่อสองพฤษภาคมนะครับ สถิติเวลาเราไว้นั่นเราก็ต้องดูย้อนหลังกันนิดนึงเนาะ ก่อนที่จะเชื่อหรือนำจะสูตรไหนไปใช้นะครับสองพฤษภาคมหกสี่นะครับ ในงวดนี้ออกอะไรออกสองเจ็ดสอง สองตัวล่างออกหนึ่งแปดใช่ปะสองเจ็ดสอง หนึ่งแปดที่จับคู่มีไหมหนึ่งจับคู่ไว้แปดหนึ่งออกหนึ่งแปดนะครับมาตัวกลับนะครับต่อมาข้างสองอ่ะข้างบนละสามตัวบนละเลขสองวิ่งมาหลักร้อยหลัก หลักร้อยหลักหน่วยนะครับเหมือนในงวดก่อนเลย นะครับแต่ว่าถือว่าปังครับหนึ่งมาสองตัวล่างก็โอเคแล้ว ปังมากแม่นะครับเรามาดูนะครับ สิบหกพฤษภาคมครับขึ้นหกค่ำเดือนเจ็ดนะครับในงวดนี้ออกอะไรออกห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเก้า สองตัวหนึ่งสี่ใช่ปะหนึ่งสี่มีไหมจับคู่มีสี่หนึ่งออกหนึ่งสี่ นะครับข้างบนมาล่ะข้างบนมีไหม ข้างบน เลขห้า นี่ครับเลขห้ามาหลักร้อยตามตามเดิมเลยเหมือนเหมือนนัดกันมาเลยแล้วก็เลขเจ็ด มานะครับแต่ว่ามาไม่ครบสามตัวนะ โอเคแต่ว่ามา หลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะครับ ต่อมาเรามาดูหนึ่งมิถุนายนครับหนึ่งมิถุนายน ในงวดนี้ออกอะไรออกเก้าเจ็ดสอง สองตัวล่างออกสี่ห้า เก้าเจ็ดสองเหรอเรามาดูสองตัวบนที่ที่จับไปก่อนอ่ะสองสองสองตัวที่จับไปก่อนนะ จับคู่ไว้ห้าสี่ออกสี่ห้านะครับแต่ข้างบนข้างบนในวงกลม หลักเลขเจ็ดมาในตำแหน่งของ หลักสิบนะครับ ข้างล่าง ข้างล่างถือว่าเข้าสองตัวครับ ปังมากแม่นะครับต่อมาเรามาดูครับ สิบหกมิถุนายนครับหกสี่ขึ้นแปดค่ำเดือนแปดนะครับนึกว่านี้ออกอะไรออก แปดหกหนึ่ง แปดหกหนึ่ง สองตัวล่างหนึ่งเจ็ดนะครับเรามาดู แปดหกหนึ่ง เลข ข้างบนก่อนมีหกหนึ่งไหม หกหนึ่งไม่มี แล้วหนึ่งเจ็ดละหนึ่งเจ็ดนี่ครับจับคู่ไว้เจ็ดหนึ่งออกหนึ่งเจ็ดนะครับ อ่าเห็นไหมครับหลักร้อยมาในวงจากในวงกลมอีกละ หลักร้อย แล้วก็เลขหนึ่งมาค่อมมาครับร้อยแล้วก็ หน่วยนะครับแต่ข้างล่างมาสองตัวครับ ปังมากแม่ เห็นไหมครับด้านในบางว่าผมจะเขียนไว้ว่าตัวเปิ้ลกันเองนะ ดูร่วมกับสูตรเองนะครับ ต่อมาเอ่อหนึ่งกรกฎาคมหกสี่แรมแปดค่ำเดือนแปดนะครับ นี่งวดนี้ออกอะไรออกห้าหนึ่งเจ็ดสองตารางสองเก้า ห้าหนึ่งเจ็ดนี่ครับ ที่จับคู่ไว้ ก็จับคู่เจ็ดหนึ่งออกหนึ่งเจ็ดนะครับ แล้วก็ละเหล็กหลักร้อยมาจากในวงกลมเห็นเดิมนะครับห้าหนึ่งเจ็ด มาครบสามตัวเลยนะครับข้างล่างมาไหมข้างล่างมาแต่เลขสองเลขสองมาข้างล่าง นะครับข้างบนมาครบสามตัวปังมากแม่ ต่อมาครับของบุตรเศรษฐี บุตรเศรษฐีที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่นะครับขึ้นไปคำเดือนแปดนะครับ ในเอ่อออกเจ็ดสองห้า สองตัวล่างเจ็ดศูนย์ เจ็ดสองห้า สองตัวล่างเจ็ดศูนย์เรามาดู เจ็ดสองห้า สองตัวล่างเจ็ดศูนย์จับคู่ไว้มีไหม มีเจ็ดมีศูนย์เจ็ดจับคู่ไว้ศูนย์เจ็ดออกเจ็ดศูนย์นะครับจับคู่ไว้ห้าสองออก สองห้านะครับแล้วก็หลักร้อยอยู่ในวงกลมเหมือนเดิมนะครับเจ็ดสองห้า สองตัวล่างเจ็ดศูนย์มาครบทั้ง สามตัวบนและสองตัวล่างครับ ปังมากแม่ ต่อมาเรามาดูของบุตรเศรษฐีวัน หนึ่งสิงหาคมนะครับแรมเก้าค่ำเดือนแปดนะครับ นี่งวดนี้ออกอะไรอ่ะออกสองหกหนึ่ง สองตัวล่างหกเก้า สองหกหนึ่ง สองตัวล่างหกเก้า สองหกหนึ่งเลขสองมาในหลักร้อยตามเคยครับเหมือนนัดกันมา แล้วก็เลขหกนี่หกหนึ่งมาสองหกหนึ่งครับมาสามตัวเลย สองหกหนึ่งมาสามตัวบนแล้วนะครับต่อมาข้างล่างมีไหมหกเก้า หกเก้ามาตรงครับอ่ะ มาครบสามตัวบนครับหกหนึ่งมาตรงๆแล้วก็หกเก้ามาตรงๆครับ สุดปังมากแม่ นะครับเรามาดูในส่วนของบุตรเศรษฐีครับ ในสูตรของบุตรเศรษฐีสิบหกสิงหาคมหกสี่นะครับขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้านะครับในงวดนี้ออกอะไรผมผมลืมแล้วเนี่ยแป๊บนะ สักครู่นะผมดูกัน เจ็ดห้าศูนย์กับสองสาม เจ็ด ห้าศูนย์ กับ สองสามใช่ปะ เจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าศูนย์กับสองสามนะครับรู้สึกว่า ในงวดนี้มาแต่วิ่งเข้ามานะครับเจ็ดห้าศูนย์ มาแต่เลขในส่วนของตัวเลขห้าอ่ะตัวนี้ เลขห้ามาในส่วนตำแหน่งของหลักสิบ นะครับ แล้วก็ข้างล่างเลขสอง มาอย่างละตัวมาบนหนึ่งตัวมาล่างหนึ่งตัว นะครับ อ่าในนี้ไม่มีโอเคมานะครับมาบนหนึ่งตัวมาล่างหนึ่งตัวนะครับแต่สำหรับคนที่รักสูตรของ ของบุตรเศรษฐีนะครับเรามาตามกันต่อนะครับ โอเคเพราะว่าสถิติทั้งหมดผมแสดงให้คุณได้รับชมไปแล้วนะครับเรามาดู ของบุตรเศรษฐีบุตรเศรษฐีนะครับเรามาดูนะครับ ในงวดที่ถึงนี้ หนึ่งกันยายนหกสี่นะครับจะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะ ในสูตรตัดคุณก็ไปลงดูแล้วกันนะครับทั้งในสูตรคำนวณนะครับแล้วก็สูตรโบราณผมลงให้ทุกแง่ทุกมุมเลย นะครับเรามาดูบุตรเศรษฐี ในเรามาดูตัวเลขมีตัวเลขอะไรบ้างอ่ะเลขตัวเลขหลักครับเลข หนึ่ง ตัวเลขถัดมาครับเลข เก้า ตัวเลขถัดมาครับเลข สองอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับ อ่าหมดหรือยังเอ่ย ต่อมาตัวเลขถัดมาครับ เลข หกเราลงเฉพาะตัวเลขหลักกันนะครับหกหมดยัง หกตัวเลขถัดมาครับเลข สาม อ่ะน่าจะหมดแล้วใช่ไหมแบบนะครับเราดูกัน ดูในตาราง สูตรโบราณกันนะครับสักครู่ครับ หนึ่งเก้าสองหกเก้าสามนะครับอ้อยังไม่หมดครับมีตัวเลขอีกหนึ่งตัวครับ มีตัวเลขอีกเลขสี่ เลขรอง แล้วก็เลขห้าครับ อ่าเราก็จะมาจับคู่กันละนะครับ ได้ตัวเลขอะไรนะครับ โอเคนะครับ ได้หนึ่งเก้า หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งสามชัดไหม โอเคหนึ่งสามต่อมาก็ หนึ่งสี่ แล้วก็ หนึ่งห้านะครับ โอเคนะครับต่อมาครับตัวเลขถัดมา เก้าสอง เก้าหก เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า สองหก สองสาม สองสี่ สองห้า หกสาม หกสี่ หกห้า นะครับ หมดหรือยัง ต่อมาครับ ต่อมา ต่อมา ใจเย็นๆ ต่อมาครับ สามสี่ สามห้า แล้วก็ ตัวเลขถัดมาครับ สี่ห้าครับ โอเคนะครับ ออกอะไรก็เรามารอลุ้นกันนะครับ ก็ให้ดูฟรีนะครับ รับชมฟรีไม่เสียตังค์นะครับ แต่ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อสูตรซื้ออะไรให้เสียตังค์วุ่นวายนะ อืม รับชมตรงนี้แหละ แต่ผม อันนี้ผมไม่ได้กันตัวเลขเบิ้ลให้นะครับ สูตร สูตรบุตรเศรษฐีส่วนมากปกติผมไม่ค่อยได้กันเลขเบิ้ลให้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ว่าหลักร้อยมักจะมาจากในวงกลม ตัวเลขที่อยู่ในวงกลมนะครับ แต่หลักสิบ เอ่อ โดยรวมส่วนมากจะมาจากการจับคู่นะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจด้วย ที่สำคัญกดติดตามนะครับ จะได้รู้ในทุกแง่ทุกมุมของรัฐบาลไทย ทั้งหวยคำนวณและหวยสูตรโบราณครับ นะครับ สถิติผมแสดงให้เห็นหมดเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์อย่าลืมนะครับ รู้ก่อน รวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ ขอให้ท่านโชคดีในงวดหนึ่งกันยายนหกสี่ นี้นะครับ สวัสดีครับ